ครับ เหมือนมีการใส่เสียงพระองค์ภามา คล้ายๆกับแบบว่าเขาดูถูกเราอะ ว่าให้เราจดบันทึก จดไดอารี่ เหมือนเขียนนะครับ เหมือนเขียนลงได้ไหม จะส่งลงมาดู จะหาอย่างเงี้ย คล้ายๆคำพูดเขาที่เขาแปลงเสียงพระองค์ภานะ คล้ายก็ดูถูกเราว่าเราเป็นคนจน เราไม่มีการศึกษา ก็ผมไม่ได้เรียนครับ ผมเขียนไม่เป็น แล้วจะให้ผมเขียนยังไง จะช่วยเหลือ และผมร้องเรียนหน่วยงานทุกหน่วยงาน ไม่มีใครช่วยเหลือนะ ผมสาปแช่งเลยนะ ลูกหลานใครโดนอย่ามาวุ่นวายกับผมนะ อย่ามาถามนะครับ ในเมื่อผมต้องการให้ช่วยไม่มีใครช่วย และมีการแปลงเสียงพระองค์ภามาเนี่ยนะฮะ ว่าให้จดไดอารี่ได้ไหม เหมือนเขียนนะครับ ว่าผมเขียนไม่เป็น ผมเขียนหนังสือไม่เป็น พิมพ์ได้ เพราะผมไม่ได้มีระบบการศึกษาหรืออะไรบางอย่างเป็นสนามไฟฟ้านะ ที่ผมเห็นนะ บางทีเห็นเหมือนเส้นสนามไฟฟ้า มันเข้ามาแล้วผมก็ไปนั่งอ่านครับ เหมือนใช้สมองในการคิด พอใช้สมองในการคิดเนี่ย มันเป็นเหมือนการเชื่อมต่อครับ คล้ายการสร้างเส้นไฟฟ้าเส้นหนึ่ง ด้วยองค์ความรู้ความสามารถเนี่ยนะฮะ เมื่อเขาใส่มาผมคิดครับ แต่บางคนก็บอกว่าอย่าคิด จะคิดจะเป็นไรไป เพราะผมไม่ได้เรียน ผมก็เหมือนใช้สมองในการคิดครับ ให้ตรงกับเส้นไฟฟ้าตัวนั้น อ๋อ มันเป็นข้อมูลครับ เหมือนการสร้างระบบการศึกษา การเล่าเรียน การตรวจสอบ เพราะผมไม่ได้เรียน คิดได้ครับ ผมคิด ผมพูด ผมได้ ผมเห็นอะไรหลายอย่าง แต่ผมไม่ได้เรียน ผมเขียนไม่ได้ ทำไมต้องมาบูลลี่ด้วยครับ ผมมีหัวใจเหมือนกัน ไม่ได้ไปมีเงินเรียนจบปริญญา จบด็อกเตอร์ที่มีการศึกษา แต่บางคนนั้นทำตัวไร้เกียรติอย่างเงี้ย มาอ้างเป็นเสียงองค์ มาอ้างเป็นเสียงเจ้า และอ้างว่าเป็นเสียงพระองค์หญิง มีการพูดว่า ถ้าคุยกับพี่ภาได้จริงเนี่ย ถ้าคุยกับพี่ภาได้จริง ถามพี่ภาสิ พี่ภาของชอบ ของโปรดเขาเนี่ย เขาชอบกินอะไร เขาก็ต้องชอบกินข้าวสิ เดี๋ยวเสียงพระองค์หญิงว่า ก็กินอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเขาไม่กินข้าวแล้วเขาโตมาจากน้ำเกลือล่ะครับ พระองค์ภาเขาโตมาจากน้ำข้าว หรือก็โตมาจากสากกะเบือยันเรือรบที่ไหน ถ้าเขาไม่กินข้าว จะมาอ้างเสียงองค์ จะมาอ้างเสียงเจ้าให้เรากลัวทำไม ผมไม่เคยคิดว่าจะเป็นพระองค์ท่านจริง ผมก็ด่ากลับไปคืน